ช่วง Celluloid Beat
มาแล้วจ้า ภาพแรกของหนังฟอร์มยักษ์เรื่อง Dune ที่ขนกองทัพนักแสดงชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทิโมธี ชาลาเม ออสการ์ ไอแซค เซนดายา และจอช โบรลิน ของทางค่ายยักษ์ใหญ่ Warner Brothers ที่ปล่อยออกมายั่วน้ำลาย โดย Dune เป็นการหยิบเรื่องราวมาจากนิยายของแฟรงค์ เฮอร์เบิร์ตซึ่งตีพิมพ์ในปี พันเก้าร้อยหกสิบห้า แม้ว่าจะถูกนำไปสร้างเป็นทั้งภาพยนตร์และมินิซีรีส์มาแล้ว Dune ฉบับภาพยนตร์ยังดึงเดนนี่ วิลเลนูฟผู้กำกับ Sicario Arrival และ Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า มากำกับการแสดง โดยทางผู้กำกับเดนนี่ก็ได้เผยกับนิตยสาร Vanity Fair ว่ามีความตั้งใจที่จะแบ่ง Dune ออกมาเป็น สอง ตอน เนื่องจากอยากจะขยายรายละเอียดยิบย่อยของจักรวาล ซึ่งพลังของจักรวาลอยู่ตรงที่รายละเอียดนั่นแหละ
โอ้
Dune เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนดาวทะเลทรายอาราคีซึ่งปกครองโดยราชวงศ์อาทรีดีซึ่งทิโมธี ชาลาเมมารับบทเป็นพอลทายาทของตระกูลนี้ และตัวเอกของเรื่อง โดยตระกูลอาทรีดีสมีหน้าที่ปกป้องพืชอันล้ำค่าที่มีชื่อว่า The Spice ซึ่งมีสรรพคุณให้พลังเหนือมนุษย์ จึงไม่แปลกใจที่ตระกูลนี้เป็นที่เกลียดชังของคนรอบข้าง รวมถึงชาวพื้นเมืองของดาวอาราคิสอีกด้วย โดย Dune ฉบับ reboot ได้เปิดกล้องถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่บูดาเปสต์ ฮังการี และจอร์แดน และหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเตรียมลงทั้งระบบ IMAX และระบบ ทรี ดี ในเดือนธันวาคมปีนี้ค่ะ ค่ะมาดูบทบาทใหม่ของป๋า Robert Downey Junior หลังจากที่ส่งภาพยนตร์แฟนตาซี Dolittle ไปหมาดๆเฮียก็กลับมาลุยงานต่อ แต่ในฐานะ Executive Producer ให้กับซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน ให้กับทาง เอช บี โอ เรื่อง PERRY MASON จ้า ทางป๋าโรเบิร์ตจึงได้จับมือกับนิกพิซาลาโตหนึ่งในทีมผู้สร้างจากซีรีส์ True Detective ก็ได้วางแผนโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้ว โดยนำตัวละครทนายความผู้ต้องหาคดีอาชญากรรมมือฉมังอย่าง PERRY MASON กลับมาวาดลวดลายในชั้นศาลอีกครั้ง หลังจากที่เคยสร้างความเกรียวกราวมาแล้วถึง เก้า ซีซั่นในฉบับซีรีส์เมื่อปี พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พันเก้าร้อยหกสิบหก ส่วนตัวละคร Perry Mason ก็จะนำ Matthew Rhys จากซีรีส์สายลับชื่อดังอย่าง The Americans มารับบทเป็น Perry Mason โดยเรื่องราวจะเป็นการสืบสวนคดีปริศนาในนครลอสแอนเจลิสในช่วง The Great Depression นั่นเอง แม้ว่าตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาจะไม่ได้เผยอะไรมากนัก แต่ก็รออีกไม่นานเพราะ Perry Mason เตรียมฉายทาง เอ ช บี โอ ปีนี้แน่นอนค่ะ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลให้ต้องปิดโรงเรียนแล้วย้ายการเรียนการสอนมาผ่านออนไลน์แทน ค่ายสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่อย่าง NETFLIX ก็ได้ตอบโจทย์ด้วยการส่งสารคดีเพื่อการศึกษาจำนวน สิบ เรื่องให้ดูฟรีๆผ่าน YouTube ทาง NETFLIX ก็ได้กล่าวไว้ว่าก่อนหน้านี้ทางบริษัทได้อนุญาตให้คุณครูฉายสารคดีต่างๆในห้องเรียนเพื่อการศึกษาเท่านั้น แต่พอนักเรียนต้องเรียนที่บ้านกันแทน ทางบริษัทก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งก้าวเล็กๆ ที่จะช่วยคุณครูทั่วโลกสอนนักเรียนค่ะ นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีลิงก์เพิ่มเติมสำหรับการเรียนการสอนอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ NETFLIX กำลังทยอยเพิ่มซับภาษาต่างประเทศให้กับสารคดีทั้ง สิบ เรื่องอีกด้วยค่ะ คอนเสิร์ตการกุศลครั้งประวัติศาสตร์อย่าง One World Together at Home ที่รวมตัวศิลปินระดับแถวหน้าของวงการ มาจัดแสดงดนตรีที่บ้าน และได้ถ่ายทอดการแสดงแบบ live stream เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ก็ได้ระดมทุนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่พัน ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรายได้จากคอนเสิร์ตนี้ที่รวมซูเปอร์สตาร์อย่าง Lady Gaga Sir Paul McCartney และ Billie Eilish มาประดับหน้าจอก็จะส่งมอบเงินไปให้กับกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ขององค์กรอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ และองค์กรการกุศลต่างๆ โดยการแสดงสองชั่วโมงนี้ก็มีทั้งนักแสดงและคนดังที่มาร่วมส่งกำลังใจและให้ความรู้เกี่ยวกับผลกระทบของโรคไวรัสนี้ ซึ่งหลังจากที่คอนเสิร์ตได้เสร็จสิ้นลง เจ้าแม่โครงการ Lady Gaga ก็ได้ทวีตว่า ขอบคุณจากใจถึงทุกคนที่ชมการแสดง Hashtag Together at Home และที่ได้แบ่งปันช่วงเวลาแห่งความเมตตา กระจายพลังบวก และความรักต่อกันและกันทั่วโลก พวกเรารักคุณค่ะ กลับสู่สังเวียนการแสดงอีกครั้งสำหรับสามีแห่งชาติ LEE MIN-HO ที่รับใช้ชาติมานานถึง สาม ปี ก็คลอดซีรีส์ The King Eternal Monarch มาให้นั่งฟินจิกหมอนอีกครั้ง โดยโอป้ามารับบทเป็นกษัตริย์อีกล ที่สามารถเปิดประตูเชื่อมมิติระหว่างจักรวาลคู่ขนานเกาหลีที่มีทั้งระบอบกษัตริย์และประชาธิปไตย
여기 있을 까? 내가 살아 남은 이유 가.
และไปแท็กทีมกับนักสืบสาวในเกาหลียุคปัจจุบัน จองแทอือซึ่งรับบทโดยคิมโกอึนเพื่อต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายค่ะ
진 짜 다른 세계 에서 왔 어?
โดยทางอีมินโฮก็ได้เผยว่าการที่ได้พักจากงาน
당신은 마 치 날 아 는 사람 처럼 구 는데 난 당신 몰 라.
내가 여기 없듯
แสดงไปสามปี
자 네도 내 세계엔 없었어.
ทำให้เขามีโอกาสได้ประเมินจุดอ่อนต่างๆที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น
난 아직 지구가 둥 글다는 것도 안 믿기는 사람이야.
และยังรู้สึกว่าการเริ่มต้นของบทที่สองของอาชีพนักแสดงก็กำลังเริ่ม
같이 가자. 나의 세계 로. 무엇이 더해 진 겁니까?
넌 어떨 것 같아?
ขึ้น กับการแสดง The King เลยรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากครับ
드디어 참.